สวัสดีครับ ผม FOX CUTE นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเกม Delta Force นั่นเองครับ ซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นนั่นก็คือ Warframe ครับ เป็นโหมดจุดๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับพี่ชาย ifeezi แล้วก็เพื่อนของผมเอิร์ธครับดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน ไปดูกันครับไอ้เชี่ยอะไรอ่ะอติมันคือยิงโดนเหรอ
หมอมีกระสุนไหม
เฮ้ยด้านล่างด้านข้างโอเคตายมันตายมันตายมันตายยืนได้ยืนได้ยืนได้
ด้านหลัก
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ย
ไหน
ตาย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 ยืนได้ยืนได้ยืนได้
C นะ C มีคนอยู่ใน site อะ C อะ หายไปละหายไปละ
ไอ้นี่แล้วสร้างกำบังสร้างโล่ให้แล้ว เกิดกับผมมามาเกิดกับมามาเกิดกับผมมา
ไม่ต้องชุบเราแล้ว เออโอเคโอเคโอเคไปเกิดใหม่ดีกว่าแม่งเอ้ยจุดดีแม่งคนเยอะชิบหาย
มาเกิดกับผมมามาเกิดกับผมมา เอ้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ย กูเป็นใคร ตาย ตาย ผมกำลังจะตาย
โอ้ย โอ้เรายิงตายไปตัวหนึ่ง
ฉีดยา
มีหมอชุบได้ไหมโอเค thank you
ฉีดยา
thank you
หลังมาหลังมา
ฉีดยาให้หมด จับฉีดยาให้หมดเด็กดื้อ
เอ้ยมาบุกหลัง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 มาเอาเฮียไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยแล้วหมอต้องชุบคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มา เออหมอช่วยด้วยหมอช่วยด้วย เป็นหมอก็ต้องช่วยคนดิน้อง
แป๊บนึงพี่คนมันเยอะเกินช่วยไม่ทัน โอ้ มันเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้
คนก็ต้องยิงชุบก็ต้องชุบ เกิดเป็นหมอนี่มันทรมานเนาะ
ทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันปิดอะมุมปิดอะ
โอ้คนหน้าผมเต็มไปหมดเลย
โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ยที่อย่างนัวไอ้ที่เราเนี่ย เฮียแม่งสงครามโลกของจริง
อ๋อ พี่ไอ้ผมทิ้งไว้ด้านหลังพี่นะ อ๋อนี่ไม่ใช่พี่นี่หว่า
ไหนเอ่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะที่ทิ้ง
อ๋อ ตรงนี้ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายพี่ด้านซ้าย
ไม่เห็นเลยแล้วอ้วน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ผมอยู่
อันนี้
ตรงที่สนอยู่
ตรงตีนผมเลยพี่ตรงตีนผมเลย
โอเค
เอาไปไหน
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหม
เอีย เลย
โอเคได้ละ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  thank you thank you
มายึดซีคืนพี่มายึดซีคืนผมไปยึดซีนะ
หมอนด
โอเคโอเคโอเค เราเฝ้าเองตรงเนี้ย
ำแดง
ยิงไว้ให้ตายเพื่อนยิงไว้ให้ตาย
แดงเลย
โอเคเพื่อนชุบ
เออ
เอาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เจ็บแม่
ฉีดยา เอาไป
มาแล้ว
ฉีดยาแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์ปืนลูกกระสุนหมด
ลูกกระสุนหมดเหรอเอา ไปลูกกระสุนหมด
ร้อย อยู่ในสุดท้าย
โอ้ กูยิงไม่ไหวแล้วเอิร์ธ
ใช่ เหมือนกัน มันแรงมันไม่ลดหรอก
บอกกูโทรให้แล้วไอ้เหี้ย
มันก็เหมือนเล่นบนหมอแฟนธรรมดาแต่ แรงมันจะได้อีพีเยอะกว่าไหม ใช่ก็กดแอสเซทไอ้นี่อ่ะ
เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้เออ กูตายเอิร์ธกูตาย
กูตายไอ้เหี้ย
หมดยังหมดยัง
ใช่อยู่ในมีคนตก
ฉีดยาฉีดยาเข้าไป มาแล้วพี่เอายาไปเอายาไปเอายาไป
โอเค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  thank you thank you ขอกระสุนด้วยขอกระสุนด้วย
ยากระสุนทิ้งให้แล้ว หยิบหรือยัง
โอ้โหบอกแม่งทิ้งไว้ที่โล่งจัด
ตายพี่มันตายมันตายมันตาย
ตายกันหนึ่งตายกันหนึ่ง ไปโอเคมาเก็บกระสุนมาโอเค thank you
ด้านขวาพี่ด้านขวาเดินมาด้านขวาตาย
เอาต่อ โอเคโอเค เรากันด้านหน้าอยู่
ตัวเลย
ไหนวะคนไหนวะมันจะออกมา
ด้านหน้าจะตายด้านหน้าจะตายพี่ด้านหน้าจะตาย
ยิงวัดเด้
ด้านขวาด้านขวามีคนด้านขวามีคน แล้วขวาเดินไปซีพี่ด้านขวาเดินไปซี
ตามเดีย
ผมไปยึดซีนะผมไปยึดซีนะ
อืม โอเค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 
แล้วโอ้
เอากันตรงนี้เอง
ตายมันตายมันตายมันตาย เฮ้ยกระสุนชักกระสุนอยู่
ไหนวะไปหนึ่งนะจุด โอเคมา
พี่ระวังด้านขวานะด้านขวามีคนนะ โอ้โอ้โอ้อย่ายิงหมออย่ายิงหมอหมอทักทีเลยแล้ว
อ่าฮะ
ชิบหายละ
ไปเลยเหี้ย
ใจระวังนะ
อ่าฮะ
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
กระสุน30 นัดไม่พอว่ะ กูต้องการสัก100
อ่าฮะ
นัดได้ไหมมันเยอะเกิน
โอ้ เออเออเราบอกแล้วเวลามันโถมมันการไม่อยู่
เอ้ยกระสุนมันเอากระสุนจากไหนอ่ะ
คนมาเป็นล้าน แต่ว่าเราจะค้ำไว้
เราต้องเข้าไว้ถึงที่สุด ใจไม่ดันขึ้นมาได้ทุกคน
อ๋อ โอ้ย
เอายาเอาฮิวไปเอาฮิวไปทุกคนเอาฮิวไป ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้
อ่าฮะ
ไปขอโทษ
เออเฮ้ยทำได้เว้ยเราทำได้เรากันอยู่
ขอโทษ
เราทำได้เราทำได้ทุกคนโถมทุกคนโถม
โอ้โห
เราอยู่ดีกันหมดเลยนะเนี่ยเราไม่มีใครอยู่ซีอยู่ที่อื่นเลย
ไอ้เหี้ยมันอ้อม มาซีหมดเลยมันอ้อมมาซีหมดเลย
กำลังไปกำลังไปซีกำลังไปซี ซีตายซีตายหนึ่งซีตายหนึ่ง
คนถามไม่ได้ว่าเราเท่าไหร่
ซีตายสองซีตายสอง
ก็ 300 อ่ะ ราคา
ไป
เข้าเยอะเดี๋ยวก็ลดให้
กูดันซ้ายกูดันซ้าย
ไม่ไงอ้วน 300
ตาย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 
เดี๋ยว
500ถ้าเยอะ 2 90
นี่
ตาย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 
เองอ่ะให้สองห้าเลย ลด500
เอิร์ธหลังเอิร์ธหลังเอิร์ธ
หลังเหรอ
ใน site C ใน
น่ารักน่ารัก
เลย
site C มันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้โหลูกซอง C โดนยึด วะ ตาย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 
มีคนอยู่ใน site อะกับเรา คือใครวะ
ไม่เห็นตรงหลังแล้วนะ
ผมก็ กำลังฆ่าให้
เห็นที่มันแบบ ผมยิ้มอ่ะ
site C
ไปไซบีอ่ะเยอะจริง
มันโถมคืนเหรอ
ไอ้เหี้ยวัดผมเนี่ยไอ้เหี้ยผมมูลมันตายเหมือนเดิมเลยควาย
โอ้โหพี่ไอ้กระสุนแม่งยิงไปแล้ว40
ไอ้เหี้ย
ความนี้
เยอะไอ้เหี้ยตรงละ
เราต้อง base squad อะตอนเนี้ย
เยอะจัดอ่ะ
น้อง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 
เอา วัดเนี่ยมันจะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตายได้ไงวะ
Nope, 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 nope.
เพื่อนมันเพื่อนมาผม
มันมีคนบั๊กยืนอยู่ตรงนั้น โอเคบียึดคืนอยู่ยึดคืน ยึดคืนอยู่ยึดคืนอยู่
วันนี้ทีมถึงกี่โมงคะวันนี้ทีมถึงเช้าเลยครับ <laughs> จริงป่ะสน
อ๋อ ฮะ
เออเออ
เช้าเลยเหรอก็เกิน
อ่าอาจจะประมาณตีสองตีสามครับผมคิดว่า
มาเองเลย
ครับผมประมาณนั้นแหละ เราได้จุดบีแล้วกูไปยึดจุดบีไว้ให้แล้ว
ก็สุดรอดตรงไหนวะ เหมือนตัวล่างเลยครับ
ไป B B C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 
ลอง สุดล่างเลยมันต้องสุดเลย
อือหือ โอ้แบ่งกันไม่อยู่แล้วคนมันโถมคนมัน
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ยเลยอ่ะ
โถม
เอานิวเคลียร์ลงเลยอ่ะ
ไม่ไหววะ
ได้เลยพี่
เอเรากันไม่อยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ ผมให้หนึ่งลูกเน้น
เออมันโถมเกิน ไปเกิดกับเอิร์ธดีกว่า เอิร์ธอยู่ไหนน้อง
อยู่ดีพี่
ๆผมให้หนึ่งลูก
อยู่ดีเหรอ
อุ๊ยโอ้โห
เน้น
น็อกเลย
อุ้ย โดนตะได
ๆอ๋อ ตุ้ม ตุ้มหรือยัง
แต่ว่า
ตุ้มนานเหลือเกินเออ
เออ
เนี่ยฟ็อกคิวเป็นแถบ
เออ
ชนะ
โอ้โหตำนานฟอกคิว60 คิว
ไม่ได้มีอยู่เล่นๆมีอยู่จริง
เออ
เนี่ยต้องเป็นตะคอนวะ
เออ
ตึงๆ
ไม่ใช่พวกเราอีกอะ
ไม่ใช่เอาทำไมอ่ะ
เออ200 คิวอะยังไม่ best squad อะ
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่เฉลี่ยเขาว่า50 คิวอะ เบสคอร์สอะ
เออ โอ้ดูเราไงสนได้แต้มคนละ20,000อะ
โอ้โหต้องพี่ได้กันสองคนไง ผม13,000อ่ะ เพื่อน13,000
คลิปก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็สามารถติดตาม YouTube ได้ที่ช่อง FOXCUTE 123 ครับ แล้วก็ช่อง TikTok FOXCUTE เฉยๆครับ ส่วนวันนี้ก็พวกผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ